เรามาชมท้องฟ้าบรรยากาศกรุงเทพมหานครนะครับ ช่วงนี้มีเหตุการณ์ธรรมชาติแปลกๆนะครับ พายุฤดูร้อนช่วงนี้เข้าฤดูร้อนแล้วครับแล้วก็ที่แปลกๆเลยก็ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นกับประเทศไทยบ่อยนักก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับเรามาชมตึกสูงๆกันครับในกรุงเทพมหานคร ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับนะครับในภาพนี้จะมีตึกสูงๆอันดับหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นตรงสองตึกตรงเนี้ยตึกหนึ่งก็คือตึกแมกโนเลียส์วอเตอร์ฟร้อนท์นะครับ ตั้งอยู่ในฝั่งธนนะครับ ถนนเจริญนครติดกับไอคอนสยามนะครับ เป็นตึกสูงสุดขณะนี้นะครับของประเทศไทย แล้วก็ที่คู่กันนั่นก็คืออีกหนึ่งตึกก็คือตึก เดอะเรสซิเดนเชสแอนแมนดารินนะครับก็เป็นตึกคู่กันที่อยู่ใกล้ๆกับไอคอนสยามนะครับที่เห็นที่เห็นคู่กันนะครับอันนี้ก็คือติดอันดับหกนะครับเคยติดอันดับห้าแล้วก็ตอนหลังมีตึกวันซิตี้เปิดเมื่อปีหกหกก็ตึกนี้ก็เลื่อนมาจากอันดับห้ามาอยู่อันดับหกนะครับตึกสูงสุดนะครับของประเทศไทยคู่กับตึกตึกแมกโนเลียนะครับอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ในภาพนี้ยังมีอีกหนึ่งตึกก็คือเนี่ยที่มองไปลอดไปตรงตรงนี้นะครับมองลอดเข้าไปตรงเนี่ยที่เห็นนะก็คือตึก คิงเพาเวอร์มหานคร ตั้งอยู่ฝั่งพระนครนะครับถนนสีลมบางรักอันนี้ครองอันดับสองของประเทศไทยนะครับมุมมุมภาพตรงนี้จะบังเข้าไปบังเข้าไปในหลังคานะครับที่เห็นเป็นว่าตึกมหานครส่วนไปทางนี้ตึกหนึ่งก็นี่ครับที่เห็นไปตรงตรงตรงนู้นนะครับอันนี้อันดับสามของประเทศไทยนะครับตึกโฟร์ซีชั่นไพรเวทตั้งอยู่ฝั่งพระนครนะครับถนนเจริญกรุงแถวยานนาวาสาทรนะครับให้ชมบรรยากาศกันครับส่วนตึกอันดับสี่อยู่ทางด้านด้านหลังฝั่งพระนครตรงนี้จะบังตึกนะครับถ่ายมุมนี้มองไม่เห็นนะครับก็คือใบหยกสองตั้งอยู่ถนนลาดปรารภเขตราชราชเทวีนะครับฝั่งพระนครนะครับเคยครองแชมป์ตึกสูงสุดอยู่สิบเก้าปีนะนะครับระหว่างปีสี่สิบถึงปีห้าเก้านะครับตึกสูงสุดแห่งประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ตกไปอยู่อันดับสี่นะครับหลังจากมีตึกใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มี วันซิตี้เซ็นเตอร์นะครับเปิดเมื่อปีหกหกขึ้นมาครองอันดับห้าแทน The Residence Chef and Mandarin นะครับที่อยู่คือคู่กับไอ้ตึก อันดับอันดับหนึ่งตรงเนี้ย ตรงนี้ก็เลื่อนไปอยู่อันดับหกนะครับอันดับห้าก็คือ วันซิตี้ ครับก็ให้ชมบรรยากาศครับตึกพวกนี้สร้างได้มาตรฐานครับเมื่อ เกิดแผ่นดินไหวที่ผ่านมานี้ตึกพวกนี้จะไม่ได้รับ ความเสียหายอะไรครับ ถ้าสร้างถูกมาตรฐานครับก็จะ ปลอดภัย ตึกสูงๆนี่ก็จะเขาจะพิถีพิถันสร้างด้วยระบบป้องกันแผ่นดินไหว นะครับดูอาคารตึกสูงๆเยอะเลยครับแถวๆเนี้ยแถวที่เห็นทางฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง ฝั่งธนหมดเลยนะครับนะครับที่เลยเลยอาคารตรงนี้ไปตรงนู้นเยอะแยะเลยครับ เลยไปนู้นก็ความเจริญก็ งอกออกไปทางนู้นนะครับ ให้ชมบรรยากาศครับ วันนี้ ท้องฟ้าครึ้มๆเหมือนเดิมครับช่วงนี้สภาพอากาศก็จะมี ฝุ่นละออง pm สองจุดห้า เยอะนะครับยังมองไว้ตามตึกเนี่ยไหมจะเป็นช่วงช่วงเช้าๆมาเนี่ยจะมีหมอกควันเยอะเลยครับ ก็ ถ่ายมาให้ชมกันนะครับธรรมชาติ ในกรุงเทพนะครับ ออกจากบ้านก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยสวมแมสก็ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ